พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมกันเวียนเทียนในวันมาฆบูชา และขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้เศรษฐกิจดีขึ้น ในช่วงหัวค่ำแต่ละวัดในเขตเทศบาลได้มีพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุดรธานีไปร่วมกันเวียนเทียนรอบพระอุโบสถที่วัดหลายแห่ง ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เนื่องในวันมาฆบูชา รวมถึงรับฟังเทศนาพร้อมกับปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในปีนี้หนุ่มสาวจำนวนมากให้ความสนใจ นำดอกไม้ธูปเทียนเข้ากราบไหว้ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยกันคึกคัก ไม่แพ้วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา โดยประชาชนจำนวนมากพร้อมใจกันขอพรถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงพระเจริญ นอกจากนี้ยังขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และให้เศรษฐกิจดีขึ้น โดยในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึงสี่ประการ อันได้แก่ หนึ่ง วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา